สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้น้องบีมนะครับนำมาฝากพี่น้องเฮาจักตัวครับ
มื้อนี้มีสองโตถึกถึกจ้ามื้อนี้
นะครับพี่น้องมีมาฝากอยู่2ตัว
<laughs> จ้า
นะครับฟังคำเบ้ารถครับพี่น้องครับผม <laughs> นะครับเพิ่นว่าถือครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งเอามาเลือกชมได้นะครับมื้อนี้
แม่จ้า
นะครับเอาที่ตั้งให้นะครับ
จ้าที่ตั้งเฮาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้าที่อยู่เฮาก็ที่อยู่บ้านกันนวลเลยจ้า
นะครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้เลยจ้า
เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม
แม่จ้า
นะครับพี่น้องครับผมวันนี้พามาเบิ่งเลยครับผมกับรายการแรกนะครับ
จ้า
แม่นี่รายละเอียดเพิ่นนะครับ
แม่นี่สาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะฟันน้ำนมยังแน่นๆอยู่จ้ะอายุ21เดือนได้จ้ะ
นะครับเพิ่นเป็นทายาทของพ่อได้ครับ
ทายาทของพ่อก้าวเจริญจ้ะมีใบเอกสารใบเกิด
ลูกสาวพ่อเก่าเจริญเนาะครับผม
แม่จ้ะ
นะครับพร้อมสิเข้า2 ปี
แม่จ้ะ
สูงไรปานใดครับตอนนี้
สูงอยู่ที่130บวกลบจ้ะ
130ครับพี่น้องเบิ้งครับลำตัวเนี่ยคิงเพิ่นถือว่านะครับจุดเด่นเลยครับพี่น้องครับผมเบิ้งทั้งท้ายทั้งหางเพิ่นครับพี่น้องแล้วก็เรื่องผิวพรรณนะครับสีผิวเพิ่นเนาะครับ
แม่จ้ะสีผิวเหลืองอุ้ยหุ้ยขาวจนพุ้นหมดแล้วจ้ะนี่
ถือว่าเจ้าเนื้อเจ้าหนังมาแต่น้อยเลยครับพี่น้องได้อ้างได้หนาแต่น้อยแล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจน นะครับความเป็นควายไทยสวยงามเลยครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับหูพร้อมนะครับตัวนี้
หูยืนเชิดดีจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาผู้ใดหานะครับสาวน้อยนะครับเนี่ยคิงดีๆครับพี่น้องหุ่นลักษณะแบบนี้ครับผมนะครับหน้าตาถือว่าสวยเลยตัวนี้นะครับราคานี่หลายปานใดครับ
ราคาเปิดไว้ 39,000 บาท
39,000 บาท
แม่จ้ะ
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับ39,000 บาทเด้อครับราคาเพิ่นเปิดไว้นะครับพี่น้องก็สามารถต่อรองพูดคุยกันเนาะครับ
แม่จ้ะราคานี่ก็ต่อรองพูดคุยกันในคือเก่าละจ้ะ
เบิ้งครับให้เบิ้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับผม หน้าตาความงามของเพิ่นวันดีครับพี่น้องควันเอกมงคลนะครับหัวกระบาลเปิดกว้างนะครับโคนเขาใหญ่ นะครับพี่น้องเบิ้งครับอ่องคอ เอิงมะพร้าวครับแข้งขานะครับกระดูกเล็บนะครับธรรมชาติเพิ่นเนาะครับ
แม่จ้ะธรรมชาติเพิ่นจะบ่ได้ตบไปจะแต่ง
นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับผมเล็บนะครับพี่น้อง นะครับแข้งขานะครับ เอิงมะพร้าวใหญ่ๆเลยครับแม่นี่ครับพี่น้องนะครับผมนะครับให้เบิ้งรอบๆเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับลำตัวเนี่ยคิงเพิ่นนะครับพี่น้องถือว่าเป็นควายอ่างตะน้อยนะครับแม่นี่
แม่จ้ะ
ครับผมพี่น้องเบิ้งเอา
อนาคตก็สิสูงได้หลายกว่านี้จ้ะ
สวยๆเลยครับพี่น้องนะครับผู้ใดหานะครับผมเดี๋ยวจูงเพิ่นหมุนถ่ายพี่น้องเขาเบิ้งจากน้อยนะครับผม นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับทั้งท้ายทั้งหางเพิ่นนะครับหางนี่เกือบฮอดดินนะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับบ่มีตำหนิแล้วครับ
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องท้ายใหญ่ๆหางยาวๆครับผู้ใดมักทั้งท้ายทั้งหางดีนะครับพี่น้องตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจูงเพิ่นย่างนะครับผม ให้พี่น้องเขาเบิ่งท่าเดินท่าย่างเพิ่นนะครับ
ฟันน้ำนมยังแน่นอยู่เลยจ้ะ
นะครับ ตัวนี้บ่ผิดหวังครับผมพี่น้องนะครับ สวยๆ เลยครับผมตัวนี้นะครับ แม่สาวงามๆ ครับ เป็นลูกไอ้
เก้าเจริญจ้ะ
ลูกพ่อเก้าเจริญนะครับ
อายุ 21 เดือน
นะครับผม ส้นสูงอยู่ที่
130 บวกลบจ้ะ
นะครับพี่น้อง ราคาก็เปิดไว้บ่แพง
ราคาเปิดไว้ 39,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
นะครับ สวยๆ ต่อรองได้เหมือนเดิม
ต่อรองได้เหมือนเดิมเช่นเคยเลยจ้ะ
จัดส่งฮอดหน้าคอกเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับ ของสวยด้วยครับมื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งกับตัวที่สองนะครับ
จ้ะ
มาเบิ่งครับพี่น้องนะครับ กับรายการที่สองนะครับ แม่นี่
จ้ะ
นะครับ รายละเอียดเพิ่นครับ
รายละเอียดแม่นี่เป็นแม่ท้องจ้ะ แม่ท้องกับพ่อเบิ่มจูเนียร์ได้ 8 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
นะครับ ถือว่าท้องใกล้คลอดแล้วครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
นะครับ สูงหลายปานใดครับ
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่ 132 บวกลบไปจ้ะ
นะครับ 132 ครับพี่น้อง
ท้องบักใหญ่สิคลอดแล้วเด้อจ้ะแม่นี่
นะครับผม ถือว่าเป็นควายแม่พันธุ์ที่ส่งลูกเนาะครับแม่นี่
ส่งลูกนี่เด็ดขาดแล้วจ้ะ บีมยกนิ้วให้เลยแบบนี้เลย เพราะว่าบีมไปเห็นผลงานเพิ่นมาแล้วจ้ะ
นะครับ ลูกเพิ่นแทงเขานะครับ
แม่นจ้ะ ลูกเพิ่งแทงเขาได้ปีกว่านี่แหละจ้ะ แต่ว่าสูงกว่าแม่แล้ว
นะครับ เพิ่งขวบปี แต่ว่าสูงกว่าแม่ครับ แม่นี่การันตีเลยการให้ลูกนะครับแม่
แม่นจ้ะ ถึงว่าแม่เตี้ยๆ จังซี่ ส่งลูกนี่เด็ดขาดแล้วจ้ะ
นะครับ พี่น้อง แล้วก็พลังน้ำนมสุดยอดเลยครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ ผู้ใดครับกำลังหานะครับ แม่ท้องนะครับ ความสิได้เห็นผลงานไวๆ นี้เนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ บ่เกินอีก 2-3 เดือนครับพี่น้องนะครับ ได้กินน้องแล้วก็ได้ลูกในท้องพร้อม
แม่นจ้ะ
นะครับ ตัวนี้ราคาหลายปานใดครับ
ราคาบ่หลายจ้ะ ตัวนี้เปิดไว้ 32,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
ครับพี่น้อง 32,000 บาทสำหรับราคาเปิดไว้ครับผม
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้หมดมื้อจ้ะแม่นี่
เปิดถือเรายังให้ต่ออีกครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับ หน้าตาเพิ่นถือว่าได้วงเขาคันซ้อนงามเลยเนาะครับ
แม่นจ้ะ
หน้าตาอัตลักษณ์ครับพี่น้อง เบิ่งเอา อ่องคอชัดเจนครับ เอิกบักพร้าวครับ แข้งขากำไลขาด หน้าหลังมีทั้งคู่เลยครับพี่น้อง เบิ่งเอา กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นนะครับผม ตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดหานะครับ แม่พันธุ์ที่ส่งลูกตัวนี้นะครับผม บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง รับประกันให้เลยการส่งลูกนะครับ
ส่งลูกนี่หยุดสุดยอดอีหลีจ้ะแม่นี่
นะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ พาเพิ่นย่างจักหน้อยนะครับ สู่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ แม่พันธุ์ครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องโตใหญ่ครับ บางทีนะครับ เฮาก็เน้นที่ผลงานเพิ่นเนาะครับ
แม่นจ้ะ
แล้วก็ราคาก็ถือว่าเปิดแบ่งพี่น้องครับ เอาไปเฮ็ดแนวครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ไปเอาพันธุกรรมอยู่ในท้องเพิ่นนะครับผม ผู้ใดกำลังหานะครับ เป็นแม่ท้องแก่แล้วครับ ได้ 8 เดือน
แม่นจ้ะ แม่นี่ก็มีลูกมาแล้ว ตัวที่สามอยู่ในท้องจ้ะ
นะครับผม ท้องกับพ่อ
ท้องกับพ่อเบิ่มจูเนียร์ได้ 8 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
นะครับ ส้นสูงของ
ส้นสูงอยู่ที่ 132 บวกลบ เปิดไว้ที่ 32,000 บาทจ้ะ
32,000 ครับ หม่องขายน้องบีมว่าอาจสิบ่เอาฮอดนั่นครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ หม่องขายกะสิน้อยกว่านี้จ้ะ ลองโทรมาต่อสอบถามกันเบิ่งจ้ะ
เบิ่งเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยเพิ่นธรรมชาติก็ได้ครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งตัดสินใจ
ของถืกนี่มีมาบ่หลายนะจ้ะ มีมาบ่หลาย
ผู้ใดอยากได้นะครับ เพิ่มไวๆ นะครับ พี่น้อง ก็แนะนำเป็นตัวนี้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ ทั้งฮู้ทั้งกินหญ้าดี
นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ เพราะว่าน้องบีมการันตีการให้ลูกเลยครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
สวยครับพี่น้องครับผม ผู้ใดมักก็ต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองได้เบิดมื้อจ้ะ
นะครับ ควายมื้อนี้ก็มีมาสองตัว
แม่นจ้ะ
ในราคาหลัก 30,000 กว่าบ่แพงครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับ เพราะว่าเปิดให้พี่น้องต่ออีกเด้อครับผม นะครับ ก็คุยกันนะครับพี่น้อง ราคาสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเฮา
จ้า
นะครับ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดกันได้
จ้า
นะครับ ผู้อยู่ใกล้ก็อยากให้มาแวะเวียนชมตัวจริงได้เนาะครับผม
แม่นจ้า ก็เข้ามาเลยจ้า อำเภอซำสูง จับ GPS มาเลยจ้า เดี๋ยวค่อยโทรหาบีมอีกเทื่อนึง
นะครับผม มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน
จ้า
นะครับ ฝากพี่น้องติดตามกำลังใจคอกน้องบีมคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
จ้า
นะครับผม มื้อนี้เสียงอาจสิแหบแห้งไปแน่ครับพี่น้องนะครับ แอลกอฮอล์เกินครับพี่น้องคุณนี่ <laughs> นะครับ ฝากพี่น้องเฮาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
จ้า
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า